ได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว ไปเลยขี่สเก็ตบอร์ดนี่แน่ฮ่าฮ่าจะถึงห้องเรียนแล้วเลี้ยวเลยอ้า เฮ้ยโอ้โห ชนสะเบือนไปหมดเลยแกเล่นอะไรของแกนี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะอ้า ฮ่าเป็นไงล่ะครูมิที ไอ้ไอ้ Pa oo อยู่ไหนฉันจะจัดการมันเฮ้ยแกจะให้แกเรียนซ้ำชั้นอีกปีหนึ่งไม่ต้องขึ้นไปกับเขาเลยแก ไม่ผมไม่กลัวหรอกคุณครูมิทีผมย้ายโรงเรียนก็ได้เฮ้ย แกนะแก จะเปิดศึกกับฉันใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่า นี่นะตั้งใจเรียนนะทุกคนนะถ้าไม่อยากเรียนซ้ำชั้นเหมือนไอ้ Pa oo ผมไม่กลัวหรอกครูมิทีต้องเจอนี่เจอแกล้งอีกเฮ้ยแกทำอะไรของแกนี่มานี่เดี๋ยวนี้นี่แน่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 ไม่หลับไม่จำใช่ไหม ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ งานที่ฉันสั่งไว้ต้องทำให้เสร็จนะเดี๋ยวฉันออกไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันเข้ามา คุณครูมิที จะให้เราเรียนซ้ำชั้นอย่างนั้นเหรอไม่ได้หรอกต้องเจอนี่ไอ้เจ้าแมงมุมจัดการคุณครูมิทีเลยไปแล้วไอ้เสร็จหรือยังงานที่ฉันสั่งไว้อะไอ้พวกเด็กๆเสร็จแล้วครับไหนขอดูหน่อยสิเอ้ยอะไรมาอยู่หัวไอ้แมงมุมไอ้ไอ้ออกไปเดี๋ยวนี้เลยออกไปเดี๋ยวนี้เลยไอ้ใครนะใครนะใครมาปล่อยแมงมุมใส่ฉันเอามาออกให้ฉันหน่อย วันนี้เรามาแกล้งเพื่อนดีกว่าใครนะอยู่ในห้องน้ำอ๋อแอบฟังก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอนี่เดี๋ยวแบล็กเมย์สักหน่อยนี่แน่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 ว้ายแกมาทำอะไรฉันหยุดเดี๋ยวนี้เลยไม่หยุดไม่หยุดเอาคลิปฉันมาเดี๋ยวนี้เลยไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดตามมาเลยตามมาเลยเอาคลิปฉันมาเดี๋ยวนี้เลยตามมาเลยตามมาเลยไอ้ยอ่าฮ่า สมน้ำหน้าชอบแกล้งดีนักฮ่าฮ่าฮ่าครูมิทีมาแล้วแอบใต้เตียงดูดีกว่าว่าคุณครูมิทีกับคุณลุงฟานซิสจะทำอะไรกันเราจะแบล็กเมย์ไปลงโซเชียลฮ่าฮ่าเฮ้ยเสียงอะไรนะรีบไปแบล็กเมย์ก่อนดีกว่านี่แน่นี่แน่นี่แน่ฮ่าสนุกมากเลยสนุกมากเลยโอ้โหคุณครูมิทีเล่นกันใหญ่เลยถ่ายไว้แล้วกันไอ้ไอ้ Pa oo อยู่ตรงนี้เลย